สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับบิวในเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้บิวจะมารีวิวเป็นไมค์เนาะก็บิวจะมีแผนทำเพลงก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ mix เพลงก็คราวที่แล้วที่บิวได้cover เพลงปลายของนูนิวนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับ ก็เข้าไปชมกันได้นะครับ ที่ช่องบิวเองก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าเพลงเปลี่ยน cover by เบาหวิว channel นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ หรือใครนะครับอยากจะ เป็นผู้สนับสนุนช่องบิวนะครับ ก็สามารถ เข้าไปกดลิงก์หรือว่าเข้าไปติดต่อทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับบิวก็ได้ ใส่เบอร์โทรของบิวไว้แล้วก็ใส่ Gmail ของบิวไว้นะครับ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับสำหรับวันนี้บิวจะมาแกะกล่องแล้วก็จะมารีวิวเป็นไมค์ตัวใหม่ล่าสุดที่บิวได้ซื้อใหม่ ก็ตัวแรกตัวเก่าที่ บิวซื้อมาก็อยู่อุตรดิตถ์เพราะว่าไม่ได้เอามาก็เลย อยากทำเพลงไงอยู่เนี่ยเพราะว่ามันทำแต่งานก็เลยอยากหาอะไรทำว่างๆตอนวันว่างตอนวันหยุด อยากหาอะไรทำอยากทำคลิปลง เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปลงนานมากแล้วก็วันเนี้ย ก็เลยจะมาแกะไมค์ unbox ไมค์ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ รุ่นเนี้ยเบลไปดูใน Shopee มาแล้วก็ไปดูใน YouTube มา ซึ่งไมค์ตัวเนี้ย บิวแกะแล้วก็ใช้มาแล้ว แล้ววันนี้บิวจะมาแกะให้ดูว่าอะไรเขามีอะไรบ้างแล้วก็ประสิทธิภาพจะดีขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับบิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบิวนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปแกะกล่องดีกว่านะครับ ว่าไมค์ตัวเนี้ยที่บิวได้ซื้อมานะครับ มีรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหน แล้วก็มีเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะไมค์ตัวนี้เนาะซึ่งมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะก็บิวจะอ่านเป็น ตัวนี้ละกันก็จะเป็นของ Mcx01 เนาะก็ตัวนี้บิวดูมาใน Shopee แล้วก็ไปดูมาในYouTube ที่เขารีวิวกัน คือไมค์ตัวนี้ดีมากเลยนะ ก็บิวซื้อมาในราคาอยู่ที่ 1,149 บาท ตอนแรกปกติมันจะอยู่ประมาณ 1,000 หรือไม่เกินพันนี่แหละ แต่อันเนี้ยเขามีมูลค่าสีเพิ่มด้วยนี่ อันเนี้ยบิวซื้อมานี่นะใบเสร็จที่บิวซื้อมา ไหม 1,149 บาท ซึ่งไมค์ตัวเนี้ยคุ้มมากบิวใช้มาอัดเพลง เสียงก็คือไม่แตกแบบโคตรดีอะมา เดี๋ยวเราจะมาแกะกันแล้วก็ดูหน้ากล่อง คือสวยเรียบหรูอลังการมากเขาก็จะมีสเปคบอกเนาะว่าใช้กับอะไรได้บ้าง มีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ยด้านลงด้านหลังเขาก็จะมีสเปคฟีเจอร์บอกรายละเอียดของเขาบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ ส่วนด้านล่างก็ จะเป็นรหัสพวกรหัสสินค้าพวกอะไรเงี้ยนี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเนาะคือปลิวแกะแล้วก็ไปใช้ไปแล้วก็ตอนนี้อัดปลิวว่าจะทำเพลงสัก ตอนนี้นะว่าจะทำเพลงสัก 2-3 เพลงก่อน แล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะทำคลิป อาจจะตรงหรือไปรีวิวหรือว่าพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะจะแกะให้ดู กล่องคือเขาเรียบหรูมากเลยนะ ข้างในตัวกล่องเขาก็จะมีเป็นตัวไม้เป็นตัวขาแล้วก็เป็นตัวสายส่วนด้านในของ ตัวกล่องก็จะมี เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองน้ำกัน ลมของเจ้าตัวไมค์นี้ปลิวก็ใช้ในการร้องเพลงไปแล้วล่ะเนี่ย เป็นตัวไมค์แบบอย่างดีเลยนะแบบนุ่มๆนิ่มๆ แล้วก็จะมี คู่มือมาให้เนาะถ้าใครใช้ไม่เป็นก็สามารถดูคู่มือแต่ยุคนี้มันยุค 5G แล้วเนาะก็เข้าไป ดูรีวิวใน YouTube ได้ที่เขาจะมีสอนทุกอย่างอันนี้ปลิวก็ไปดูใน YouTube มานะว่าแต่ละมันมีแค่2 เขาเรียกว่าอะไรนะ วอลลุ่มเท่านั้นแหละที่ใช้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ ซึ่งไมค์ที่ปลิวเคยสั่งซื้อมาที่อยู่บ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่า แบบ หนักแน่นแบบไม่กองแกงอะที่อยู่บ้านมันคือกองแกงมากเลยนะเนี่ยนี่ดูดิ อันนี้คืออย่างดีเลยนะสวยมาก แล้วก็ถ้าเราเสียบไฟอ่ะมันก็จะถ้าเราเสียบไฟมันก็จะมีไฟตรงเนี้ยขึ้น อย่างที่สองก็จะเป็นขาตั้งคือขาตั้งเนี้ยดีมากเป็นเหล็ก ดู ให้ทางเสียงไหนอ่ะ มันเป็นเหล็กอะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ทำไงดีอะ เนี่ยมันเป็นเหล็กอะ ฟังเสียงดิ มันเป็นเหล็กแล้วคืออย่างดีมากเลยนะ แบบแข็งแรงมาก แล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้ จะเป็นพลาสติกแล้วก็ข้างในตัวเกลียวก็จะเป็นเหล็กเหมือนกัน เนี่ย ตอนประกอบเขาจะประกอบอย่างนี้ ปลิวก็ไม่รู้เนาะว่าคลื่นความถี่เขาใช้เท่าไหร่ก็ปลิวสั่งมาแหละเพราะว่าไมค์ตัวนี้มันดีมาก ก็เหมือนตัวเก่าที่ปลิวเคยใช้เนาะแต่ว่าอันนี้มันจะมีเกลียวอยู่ข้างใน มันสามารถแบบเอาไมค์ต่อกับเกลียวนี้ได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ดู ไมค์ก็เสียบหมุนให้ตรงล็อก เอาแน่นถ้าแน่นเราก็จะประมาณนี้ แล้วเวลาตั้งก็คือโคตรดีอ่ะมันอยู่มากเลยนะครับปิวตั้งให้ดู นี่นะปิวเอาตั้งทำขาตั้งไว้ละ เนี่ย เราก็ปรับได้นะว่าเราจะเอา ความสูงขนาดไหนความต่ำขนาดไหนอะไรเงี้ยเนี่ย ดูดิโคตรดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือแบบโคตรดีอ่ะแล้วก็ ส่วนสายเนาะก็จะมีข้างล่าง แกะให้ดู เป็นแบบไม่ต้องต่อสายอะไรให้มันยุ่งยากอย่างเป็นไมค์คือแบบโคตรดีข้างล่างก็จะมีที่เสียบ เป็นสายต่อไมค์แบบนี้ เห็นไหมไม่โฟกัสเนาะนี่เป็นสายแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะมีแค่สอง volume เนาะให้อันนี้อันบนสุดจะเป็นปุ่มไปหมุน Echo ว่าเราจะได้ Echo ขนาดไหนแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น เพิ่มความดังของไมค์ที่เราจะใช้คือปิวก็เกือบปรับสุดแล้วเนาะก็ได้ประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะไป test เสียงกันว่าเสียงของเจ้าตัวไมค์รุ่นนี้ จะมีเสียงดังขนาดไหนแล้วก็จะเสียงดีขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวไปชม เสียงจากไมค์ตัวนี้เลยดีกว่า
ก็เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเสียงของไมค์นะครับที่ปิวได้รีวิวไปก็จะเป็นของ Fantech นะครับปิวก็ได้ไปหาชื่อมาแล้วนะครับ ก็เป็นชื่อ Fantech นะครับที่ปิวได้รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงทดสอบปิวปรับ volume ข้างล่างไปสุดเลยนะเนี่ย ไปให้สุดเลยก็ได้ประมาณนี้อยู่ประมาณ แค่ไม่ถึง 30 เซนจากระยะปากปิวเนาะแต่ถ้าปิวปรับลงมา มันลงมาเนี่ยเสียงก็จะเบาขึ้นเบาขึ้น แล้วก็ปุ่มข้างบนที่เป็นปุ่ม Echo Echo ก็จะได้ประมาณนี้เนาะปิวก็ปรับดูเสียงเป็นยังไงก็ลองฟังดูเอาเนาะอันนี้ปรับไปแค่นิดเดียวเองนะแล้วก็ถ้าปรับไป กึ่งกลางเสียงก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าปิวปิด เลยเสียงก็มันจะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าปิวเอา ฟองน้ำใส่ลงไปเสียงจะเป็นแบบไหนปิวลองใส่ไปให้ดูนะ อันนี้คือเสียงที่ใส่ฟองน้ำไปเพื่อกันลมอะไรเรียบร้อยแล้วเสียงจะเป็นยังไงโอเคไหม ฮัลโหล1 2 3 4ก็จะได้ประมาณนี้
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับปิวก็ได้มารีวิวเป็นตัวไมค์ของรุ่นอะไรก็ไม่รู้เนาะปิวก็อ่านไม่ค่อยออกนะภาษาอังกฤษก็เป็นของ MCX01 นี่ Leviosa อะไรนี่แหละก็ประมาณเนี้ยก็คือถ้าใคร อยากจะได้เนาะเอาไป พวกนัก cast เกมหรือว่าแบบทำ ASMR ก็คือได้นะปิวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำ ASMR กันถ้ามีโอกาสนะก็เจ้าตัวเนี้ยก็คือแบบ เสียงคือดีมาก แล้วก็ เขาก็จะมีประกันให้เนาะไม่รู้ว่าประกันเท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ปิวจะทิ้งลิงก์ ช่องทางในการสั่งให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อใจปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย